ของเราให้ เย็น
อืม
ลง
อืม
ไง
อือฮึ
ล่ะ แม่แก้วตอง
ตออบอตอบ
ตอบ ช้าช้า
เก่งมาก
แม่สระอะไรอ่ะ มันมีออ่างแล้วมีสระเออ่ะ
หอรอเออ เหรอ
เหลอ ครับ
อือฮึ
ปอน ขอไข่หรือบอใบไม้อ่ะ
ขอไข่ ขอมอ
แม่
หืม
หมวน
ขอมอวอดอขะหมวด
ขมวด คิ้วและ
มันไม่ลงอ่ะ